This could be good for me.
นี้นะ คะ Jubjang ก็ได้
Lately I was feeling like
ลงคิ้วแล้วก็ทาตาไปแล้วนะคะ แล้วก็เติมปากแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ลงก็คืองานผิวหน้านั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาลงเป็นกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นกันแดด MindSun นะคะ จิ๋วๆมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แพคเกจจิ้งก็จะเป็นกันแดด Smooth ยู วี Protection นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกันแดดนะคะ ที่ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดนะคะ บางเบากันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินนะคะ บำรุงนะคะ เอ่อ ให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสด้วยวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ เนื้อนะคะก็จะแลดูแบบบางเบาเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าก็มีความปกปิดอยู่เหมือนกันนะ อืม ทาได้ทุกเฉดสีด้วยนะคะ โอ้โห ดูในกล้องนะคะ มันก็จะดูเหมือนแบบสว่างเนาะ ดูใน ใน ใน ในกระจกทางนี้ก็เนียนเลยนะ อืม อันนี้แค่ทาบางๆนะคะ เดี๋ยวมาทาแบบจริงจังกันนะคะ ก็จะแต้ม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 ไปนะคะ ขอลงเป็นกับฟองน้ำไข่แล้วกันนะคะ อันนี้ไปชุบน้ำมาแล้ว ก็จะเป็นคนที่โหนกแก้มสูงเนาะ แล้วทีนี้เป็นบริเวณที่โดนแดดเยอะกว่าชาวบ้านเขา ก็จะมีรอยฝ้านะคะ เดี๋ยวเราจะย้ำบริเวณรอยฝ้าแล้วก็ใต้ขอบตากันเนาะ โอ้ ดูผ่องขึ้นมาแบบค่ะ หลังจากลงเจ้าตัวกันแดดนะคะ MindSun ตัวนี้ไปนะคะ หน้านี้ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ ดูแบบว่าเหมือนมันจะมันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วคือผิวลื่นนะคะ เออ ดูแบบว่าไม่หนานะคะ อันนี้เดี๋ยว Jubjang จะลงแป้ง ลงแป้งพับนะคะ แต่เป็นแบบแป้ง แป้งฝุ่นอัดแข็งนี่แหละนะคะ เพราะว่าหาแป้งฝุ่นที่เป็นผงไม่เจอนะคะ ก็หน้าก็ดูแบบไม่หนานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ปัดแก้ม แล้วก็ใส่ไฮไลท์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากลดนะคะ ขั้นตอนในเรื่องของการแต่งหน้า แล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะ เพราะว่าถ้าในเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ย ถ้าเราทาเยอะเกินไป บำรุงเยอะเกินไป ใส่อะไรเยอะเกินไป ตอนนี้อากาศมันร้อนนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยแลดูเยิ้มนะคะ แล้วก็มันก็จะดูหนา แล้วก็มันนั่นเองนะคะ Jubjang ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ กันแดด MindSun ค่ะ ก็คือทาแทนรองพื้น หรือว่าใช้แทนเบสรองพื้นไปเลย หรือว่าทาทีเดียวก็คือจบไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาป้องกันถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะ หลอดนี้นะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเท่าไหร่ หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ หนึ่ ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วตอนนี้นะ ใครที่อยากจะเปิดบิล เขาให้เปิดที่ สิบ หลอดนะคะ สิบ หลอดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้เนาะ แต่ว่า ได้ทองด้วยอีกหนึ่งวงนะคะ คือเปิด สิบ บิลแรกก็ได้ทองไปด้วยเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะคะ กันแดดMindSunจ้า